สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox นะครับ อันแบบนี้นะครับได้เปิดแล้วนะครับผมเปิดเดือนพฤษภาคมนะครับเดือนนี้เลยนะ น้องๆเปิดเทอมกันหรือยังนะครับพี่ยังไม่เปิดนะพี่เปิดวันจันทร์นะครับ วันนี้เราจะมาชมขบวน633นะครับ มาแล้ว แม่น้ำ-บึงพระนะครับ มาตอนนี้ลงแล้วนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยฝั่งนั้นนะครับ ก็ตามด้วยไม้นะตรงนั้นนะครับ ไม่เห็นตรอหม้อบังอยู่ มานะครับ มานะครับ โอ้โหไม่เปิดไป ไปกันเข้าไปแล้วนะครับ เอาปิดดิอ๋อ เรารอขบวนอีก2ขบวนนะ มา ต่อไปคือรถจักรเปล่านะครับรถจักร Hitachi ยังมีรถไฟเดี๋ยวมีขบวนโดยสารครับ รถไฟชานเมือง แล้วก็มีเดี๋ยวมีขบวนหนึ่ง ยังไง ไม้กั้นขึ้นแล้วนะครับ เรียบร้อย <coughs> คลิปนี้ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย